ทุกคนนี่ เดี๋ยวพี่ดิวแวะซื้อแตงโมไปด้วย ครับครับ แบบพี่ดิวอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อแตงโมกันนะครับทุกคน
อะไรครับ
โอ้ แดงไหมครับพ่อ
ได้ครับ มาได้เลยครับ
มาได้เลย
ครับ
ขายได้ยังพ่อวันนี้
ฮะ
ขายได้ยัง
ขายได้เกือบ
พอได้ พ่อเป็นคนจังหวัดอะไร
จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรี
นครศรีปากพนังอำเภอปากพนัง
ปากพนังคนใต้
ขาย
คนใต้มาได้ มาได้มาซื้อแตงโม ชื่อไรชื่อไร
เรือจะลูน
หมอ
จุ่มนวด
จะรูน เมาหมดเมาหมดนี่
ได้เลยได้เลย
ขึ้นท้ายกระบะเลยพ่อ
ได้ได้
ขึ้นท้ายกระบะลูกละ40 บาทครับ ลุงจรูนนะครับ
ครับลุงจะลูน
อายุเท่าไหร่ลุง
อายุ74 77แล้ว
77เอาขึ้นท้ายกระบะเลยครับ ลูกละ40 บาทครับ วันเกิดพี่นะครับเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเด็กในออฟฟิศ เลื่อนเลยพ่อ ลูกละ40 บาทเดี๋ยวต้องพิสูจน์
ดูได้เลย
วาย อุ้ยทุกคน ไม่มั่วนะไม่มั่ว ไม่มั่วนิ่ม เราต้องลอง
ต้องลองครับ
อุ้ยลุง แดงลูกๆเลยอ่ะ
ลูกเลยครับไม่แดงไม่เอาตาม
ไม่แดงไม่เอาตังเลยอ่ะ ถือว่าได้ทำบุญวันเกิดแฟนพี่ดิว อุ้ยแดงจริงอ่ะลุง
ครับ
มาด้วยกันไหม มาด้วยกันเอาไปสองลูกเอาไปสองลูก ขอบคุณครับมาจากไหนกัน มาจากบางกะปิไปไหนกัน
ไปสมัครงานค่ะ
ไปสมัครงานไปโรงงานพี่ไหม
ทำงานค่ะ
พี่ทำงานโรงงานครีมไงหนูไปสมัครงานอะไร
สมัครงานอะไรก็ได้แต่ว่าคนเป็นค่ะ
คนเต็มหรอหนูชื่ออะไรคะ หนูมี เบอร์โทรไหม หนูแบบทำงานแพ็คของมาแพ็คของเป็นเซลล์มีเซลล์ด้วยนะอุ้ยกำลังหาเซลล์อยู่พอดีเดี๋ยวไปออฟฟิศพี่ก็ได้นะ น้องพีเอาเบอร์โทรไว้ ทุกคนรอติดตามน้องพีอุ้ยได้คนงานเนอะเดี๋ยวไปดูออฟฟิศพี่ดิวได้ ไปวันไหนไปวันไหนไปวันนี้ป้า เลิศเลิศยกแตงโมค่ะ อุ้ยได้อุ้ยไม่พี่ดิวหางานจริงๆนะอันนี้ไม่ได้โกหกนะโอเคเดี๋ยวไปดูเอาขึ้นรถเลยโลก
28 ลูกนะครับ28
เอา จริงๆ พอดีดิวซื้อออฟฟิศใหม่กำลังจะแบบหาคนงานไปทำงานพอดีช่วยงานพี่ดิวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ครบตาม
รับเลยอันเนี้ย
เอาครบ30ลูกนะอย่างของลูกนะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนว่างานเป็นไงว่าหนูจะชอบหรือเปล่า
ค่ะ
เออเลิศเลิศเลิศ
เฮ้ย อันนี้มาได้จังหวะมากจริงๆนะ
แล้ว ทุกคนอันนี้คือบอกเลยนะไม่มีการเตรียมนะอุ้ยทุกคนน้องพีอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ23ค่ะ
23เห็นไหมยังเด็กอยู่เลยครับผมจะไปตรงเนี้ย ปิดให้ผมหน่อยนึงครับ นี่ครับให้กำลังใจพี่บินนะครับ 2,000 บาทลุงปกติลุงรับมาเท่าไหร่
อันนี้ครับ35
35 ขาย40อุ้ยลุงไม่เอากำไรเยอะเลยอ่ะ
ครับ นี่ลูกชนะที่ใช้ทำนิดๆหน่อยๆแกแล้วอย่างว่าไม่รู้ทำงานอะไร ฮะ
34 ลูก3 42 ประมาณ 1,200เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าลุงจรูนต้องคิดตังค์เพราะว่ากลัวขาดทุน
12
ใช่อันนี้เข้าใจคุณลุงไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยว10,000พอไหมครับ
เอาครับ เอาครับ
<laughs> ให้ลุงเป็นกำลังใจครับเห็นคนค้าขายบางทีลุงอาจจะสู้ชีวิตมา
ครับครับน่าเกลียดครับแต่แค่นี้
ไม่น่าเกลียดคุณลุงอยากให้คุณลุงอยากเป็นกำลังใจให้ลุงจรูนนะครับพอดีผมเป็นประธานบริษัท
อ๋อครับ
ผมอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อพี่ชื่อพี่ดิว
ผมปลอมตัวมา
พี่ดิวครับ แค่ชื่อดิวครับ
อ๋อไอ้ยามันเยอะกันนะลูก
ไม่เยอะลุงเอาเก็บไว้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เผื่อแบบ ไปรักษาเผื่อมีโรคประจำตัว
ว่ามันเยอะกันมากครับ
ไม่เยอะไม่เยอะลุงให้กำลังใจลุงนะลุงเคยเจอคนใจดีไหม
ไม่ค่อยได้เลยครับ มีแต่ต่ออย่างเดียว ขายที่บาทต่อ35ต่อ30บางทีต่อว่าอะไร ตามน้องดูครับ เซ็นแล้วก็หนีไปเลยตามน้องมาดู
อ๋อบางทีต่อแล้วต่ออีก
ไม่บางทีมันซื้อของก่อนแล้วก็ไปเอาเงินมาจ่าย3,500
ครับ
4,000ไปเลยต้องตามน้องดูกี่คนนั่นไหน ไปเลยครับไม่บอกใครเลย
ครับเป็นกำลังใจนะ
ครับ
ดีใจไหมครับได้เจอผม
ก็ดีใจครับ
เป็นกำลังใจอยากให้ลุงแบบสู้ๆนะไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเจอ
เรา
ใครก็ตามแต่เนี่ยเป็นกำลังใจให้คุณลุงจรูน สู้
ครับครับสวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวเราไป สมัครงานต่อใช่ไหมครับโอเควันนี้เราได้คนงานแล้วครับปิดกระบะเลยครับเจอกัน ตื่นเต้นไหมจะไปกับพี่อ่ะกลัวพี่ไหมเอาพูดตรงๆไม่กลัวใช่ไหมโอเคครับขึ้นรถเลยครับ
ไอ้เจริญเจริญนึกไรได้ต้องความเดินหน้าตุ่มเต้งตุ่มการได้ล่อไปล่อไปรวยไปรวยไป ไอ้นายแควนสีต้มวังครับ
ครับ
นึกอะไรได้ต้มความปรารถนานึกเงินได้เงินนึกทองได้ทองพระผู้เป็นเจ้าคุ้มครองอย่ามีอันตรายสิ่งหนึ่งสิ่งใดครับเทโวเทวาเทวดาเจ้าที่พระกินกวาเทมาจะบนเสียคุ้มครองหลักหน้า ไอ้กอดแผ่นึกอะไรต้มความปรารถนาทุกวันนี้ ไอ้รวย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 ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับครับครับ
วันนี้ก็ดีใจปลื้ม
ปลื้มใจที่ได้เจอเดียว
ปลื้มดีใจ ที่คือดูใน TikTok อยู่
โอ้ขอบคุณครั
แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทักทายอันนี้ก็
บ
ครับ
อันนี้ให้เป็นตอบแทน
ให้แตงโมแล้วก็ให้อันนี้กับ
ค่ะไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้ให้แตงโมมาแล้วหนูก็
รักนะครับ
แม่ให้กลับไป
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับน้อง
คุณป้าคุณลุงขอบคุณครับ